สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดป่าคลอง11นะครับหรือคำชะโนด2นะครับที่อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับด้านหลังของบินเดี่ยวเที่ยวไทยก็คือเต็นท์ที่จำหน่ายบายศรีกราบไหว้บูชาองค์พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะครับซึ่งวัดนี้ก็เป็นวัดที่ขึ้นชื่อได้ว่ามีความคล้ายกับวัดคำชะโนดที่จังหวัดอุดรธานีนะครับจะมีความคล้ายคลึงกันขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับนี่ครับสองข้างทางของเต็นท์ก็จะมีจุดจำหน่ายเครื่องที่สักการะบูชาองค์พญานาคกันนะครับที่นี่ก็ส่วนมากจะเป็นผู้คนที่มีความเชื่อนะครับมีความเชื่อเรื่องพญานาคปกปักรักษาให้โชคให้ลาภนะครับ ก็จะมีผู้คนหลั่งไหลมาวันนี้เยอะมากครับวันนี้ แทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับคนเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่เรามาตอนนี้ก็วันอาทิตย์ก็บ่าย 2นะครับผู้คนยังรถลายังวิ่งเข้าวิ่งออกกันแน่นขนาดเลยนะครับนี่ครับด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นจุดจำหน่ายนะครับเครื่องบายศรีนะครับมาที่นี่ก็มีความเชื่อกันว่าเหมือนได้ไปคำชะโนดที่อุดรธานีเลยนะครับ เพราะมีความละไม้คล้ายคลึงกันมากนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านภูมิศาสตร์ด้านสถานที่ที่ก่อตั้งก็มีความคล้ายกันมากนะครับ นี่ เครื่องสำหรับ เครื่องรางนะครับ ในกรุงเทพไม่มีขายนะพวกนี้ ถ้าใครอยากซื้อก็มาที่นี่นะ ไปเดี๋ยวเราไปไหว้พ่อปู่กันข้างในดีกว่าไป ขามาแล้วก็จะจอดรถในฝั่งนู้นนะครับแล้วก็จะเดินข้ามสะพานข้ามคลองมาทางนี้นะครับ นี่ฮะ ข้ามคลองมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนไปเลยนะครับ เดินต่อไป <laughs> อีกสักพัก <laughs> เดี๋ยวก็ถึง นี่นะครับนี่ถึงประตูทางเข้าแล้วนี่ป้ายบอก เปิดตั้งแต่ตี 5นะครับปิดตี 2เอ้ยปิด2 ทุ่มนะครับที่นี่ นี่ครับเข้ามาเราก็จะเจอสระก่อนเลยนะครับ มีน้ำพุอยู่ตรงกลางนะครับ
กลางสระน้ำ
โอ้นี่ไงครับ สระนี้นะครับที่มีโบสถ์กลางสระน้ำนะครับ ก็จะมีพญานาคอยู่รอบเลย ตรงนี้คือจุดที่เข้ามาไหว้กันนู่น เวลาเขาซื้อเครื่องสักการะมาเขาจะไปไหว้ตรงจุดนู้น ก็จะมีผู้คนเอาพวงมาลัยมากราบไหว้สักการะพญานาค นี่ครับเพื่อนๆก็ยังมีผู้คนมากราบไหว้บูชาไม่ขาดสายอยู่นะครับนี่อากาศค่อนข้างร้อนนะวันนี้ แต่ผู้คนก็ยัง ให้ความ หลั่งไหลกันมาเยอะแยะเลยครับ บริเวณนี้คือบริเวณที่เข้ามาจุดธูปบูชากันจุดนี้เลยนะครับจุดเสร็จแล้วก็จะเข้าไปในนู้น เดี๋ยวเราไปจุดธูปไหว้ก่อนเนาะ
สักการะพระศรีศิวลี
อ๋อจุดนี้สักการะ พระศิวลีนะครับ ธูป3 ดอก นี่คือคนที่เขา ซื้อเครื่องสักการะ บายศรีก็มาถวายทางด้านนี้นะครับ พอถวายเสร็จก็ไป ข้างในนู้น วัดป่าคลอง11ตั้งอยู่ในตำบลบึงกา3อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีโดยพื้นที่มีอยู่ประมาณ16ไร่เชื่อกันว่าสถานที่แห่งนี้มีพญานาคดูแลปกปักรักษาอยู่เหมือนวัดคำชะโนดที่อุดรธานีจึงทำให้ผู้คนที่มีความศรัทธาทางเรื่องพญานาคต่างพากันหลั่งไหลมาสถานที่แห่งนี้เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะสายเสี่ยงโชคเพราะมีความเชื่อกันว่าการบูชาพญานาคทำให้มีโชคลาภและทรัพย์อย่างไม่ขาดสาย เราก็ได้สวดคาถาแล้วก็กราบไหว้บูชาของพ่อปู่นะครับเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะครับ สิ่งแรกที่สะดุดตาเลยก็คือโบสถ์ไม้กลางสระน้ำโดยมีพญานาคล้อมรอบด้วยกันถึง4องค์เริ่มที่องค์แรกก็คือองค์พญาอนันตนาคราชปฐมกษัตริย์แห่งพญานาคเด่นทางด้านธรรมาค้าขายองค์ที่2คือองค์พญามุจลินนาคราชพระอนุชาของพญาอนันตนาคราชจะเด่นทางด้านสติปัญญาและเรื่องของการขจัดอุปสรรคสิ่งใดที่ติดขัดองค์ที่3ก็คือองค์พญาภุชงค์นาคราชใครก็ตามที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าท่านใดที่โดนไสยศาสตร์ต้องมาขอพรองค์นี้องค์สุดท้ายคือองค์พญาศรีสุโธนาคราชพญานาคแห่งพรหมกายโลกผู้เรืองทรัพย์สมบัติเด่นเรื่องราบรอยโชคลาภครับเพื่อนๆและนี่ก็คือบริเวณโบสถ์ไม้กลางสระน้ำซึ่งทางด้านในก็จะมีหลวงพ่อนาคปกแก้วมณีโชติเป็นประธานแล้วก็จะมีรูปขององค์พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาให้กราบไหว้บูชาด้วยนะครับเวลาจะเข้าไปก็ต้องถอดรองเท้าตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ นี่ครับบริเวณทางเข้าก็เราต้องถอดรองเท้าตั้งแต่ด้านหน้านี้เข้าไปนะครับ ทางเข้าน่าจะเข้าได้ทั้ง ด้านหน้าด้านหลังน่าจะสี่ด้านเนาะส่วนมากเขาจะเวียนด้านนู้นกันเดี๋ยวเราเวียนตามเขาเวียนรอบทางซ้ายไปหาขวานะไป เดินดูรอบๆกันนะครับ นี่ครับสังเกตได้เลยนะครับนี่เป็น องค์พญานาคอยู่ รอบเลยนะครับ ก็จะมีซุ้มประตูอยู่ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ นี่เป็นองค์พญานาครอบ ก็จะเป็นน้ำพุกลางสระน้ำนะครับ นี่ก็คือบริเวณ โบสถ์ไม้นะครับนี่โบสถ์ไม้กลางสระน้ำนะครับที่เป็นซุ้มนะครับเป็นซุ้มที่แบบพญานาคมาประจบกันตรงนี้พอดีเลยส่วนหางก็จะเกี่ยวพันกันอยู่นะครับ ขดตัวอยู่รอบๆโบสถ์ไม้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆแล้วก็วนเข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อนาคปกแก้วนะครับมณีโชติ นี่นะครับเพื่อนๆพามาดูรอบๆกันนะครับ ว่าทำไมคนหลั่งไหลกันมามากมายเหลือเกิน ก็คงจะหมายถึงความสำเร็จนะครับคนที่มากราบไหว้แล้วก็สำเร็จอ่ะบางคนก็น่าจะมาแก้บน หรือว่าบางคนก็จะมาสายมู <laughs> ขอหวย นะครับ เพราะว่าเรื่องโชคลาภนี้ต้องพญานาคเลยนะครับ นี่ครับนี่คือบริเวณรอบๆนะครับนี่คงเครื่องที่สักการะบูชากันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ นี่ครับก็มีความเชื่อกันว่าถ้าเกิดใคร อธิษฐานนะครับ ให้ได้ดั่งใจแล้วก็ อธิษฐานด้วยการตั้งเหรียญนะครับเหรียญบาทนะครับ ถ้าตั้งได้ก็ เหมือนว่าจะสำเร็จนะครับ เหมือนว่าเราทำอะไรสำเร็จแล้วก็นี่คือเราตั้งสำเร็จอันนี้เป็นเหรียญบาทนะครับบาทบางมากเลยนะครับตั้งได้แสดงว่าต้องสำเร็จ <laughs> นี่ครับมาดูนี่ <laughs> บางคนวันนี้ บางคนนี่วิวนี้ บางคนตั้งไม่ได้นะครับพี่พิงเอาเลยนะครับ <laughs> คนไทย ให้อาหารปลา ที่นอกจากมาไหว้พญานาคแล้วก็เรามาให้อาหารปลากันด้วยนะครับ เนี่ย โอ้ยมีปลา อะไรในสีเผือกๆเนี่ย ปลาคาร์ฟเหรอ
ก็เอาให้มันขึ้นมาอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆตรงนี้
นี่ ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟนั่น
ให้ดีๆไม่ได้แล้วพาบอก
ไปแล้ว
ล้างแม่น้ำ
เรียบร้อย ครับเพื่อนๆและนี่ก็คือวัดป่าคลอง11นะครับจังหวัดปทุมธานีเพื่อนๆที่สนใจอยากจะมากราบไหว้บูชาพ่อปู่ ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมาก็มาได้เลยนะครับปักหมุดมาที่วัดป่าคลอง11นะครับเพื่อนๆมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณแค่นี้ครับฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่องบินเดี่ยวเที่ยวไทย คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนติดตามชมกันนะครับ